วันนี้มีการคำนวณมูลค่าที่แท้จริงของคุณมาฝากกันครับ เคยได้ยินคำว่า net worth ไหมครับ และเคยได้ยินคำว่า your worth ไหมครับ net worth ก็คือทรัพย์สินอารมณ์นั้นนะครับแบบความมั่งคั่งอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีสูตรคำนวณนะ เวลาคุณเห็นใช่ไหมแบบเวลาเขาจัดอันดับมหาเศรษฐีนะครับเออก็คือหลักๆง่ายๆเขาก็จะเอาทรัพย์สินที่เขามีมาลบกับหนี้สินสุดท้ายเหลืออะไรเท่าไหร่นั่นก็คือนั่นก็คือ net worth นะครับ เช่นแบบมีเงินสดเท่าไหร่มีหุ้นอยู่เท่าไหร่มีที่ดินเท่าไหร่มี private jet มีนู่นมีนี่อะไรก็แล้วแต่แล้วรวมๆกันออกมาเนี่ยก็คือเป็นทรัพย์สินใช่ไหมลบกับหนี้สินนะครับ แล้วก็ก็จะได้เป็น net worth นะครับ ทีนี้เนี่ย มันมีอีกหนึ่ง worth ที่วันนี้ผมจะมาแบ่งปันคือคือคำว่า your worth ครับก็คือแล้วจริงๆคุณมูลค่าเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยสูตรการคำนวณนี่มันจะตรงกันข้ามกับเมื่อกี้นี่เลย อยากรู้ว่าคุณมีค่าเท่าไหร่ ต้องตัด ของทั้งหมด ทุกอย่างที่มีออกจากตัวไปให้หมดเลย เงินสดที่คุณมีถ้ามันไม่มีขึ้นมา บ้านไม่มีไม่มีรถขับไม่มีตำแหน่งนี้ เช่นเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นสมมติสมมติสมมตินะครับผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อเนี่ยมีคนมาหาคุณมากมายเลย ถ้าวันนี้คุณไม่ใช่เป็นตำแหน่งนี้อีกแล้วล่ะ หรือถ้าคุณเป็นเช่น ตำแหน่งใหญ่ๆโตในข้าราชการต้องมีคนวิ่งมาหาคุณ เนาะถ้ามันหมดตรงนี้ไปหมดแล้วล่ะครับ เงินที่คุณมีตำแหน่งที่คุณมี พี เอช ดี ข้างหน้าไม่มี เหลือแต่คุณเพียวๆเลยเนี่ย คือคุณล้วนๆเลย คุณที่ไม่สามารถสร้างผลประโยชน์ให้ใครได้อีกต่อไปแล้วเนี่ย วันนั้นจะเหลือคนคุยกับคุณกี่คน วันนั้นจะมีคนโทรหาคุณกี่คน วันนั้นจะมีคนที่มา เนี่ยที่ยังคบคุณจริงๆกี่คน หลักๆผมว่าคนเราก็คบกันอยู่สองแบบด้วยกัน หนึ่งก็คือ คบเพราะว่า ชอบ ในสิ่งที่เราเป็น การเป็นของเรา เช่นเออคนนี้เป็นคนดี คนนี้เป็นคนตรง คนนี้เป็นคนขยัน คนนี้เป็นอะไรก็แล้วแต่ ก็คือ นั่นคือคบกันที่การเป็นคบกันที่นิสัย คบแบบที่สองคือคบกันที่ผลประโยชน์ ซึ่งอันนี้ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับ ไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่ด้วย ธรรมดาคนทำงานก็ต้องมีค้าขายใช่ไหมครับ ทุกคน ทุกคนล้วนมีการคบคนที่ผลประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ แต่ผมก็เลยบอกว่าวันนี้ topic ที่อยากพูดคุยในวันนี้คือ วันนี้เราใส่ใจ net worth มากเกินไปไหมในบางที ลองมาคำนวณสิครับว่า your worth ถ้าวันนี้คุณไม่มีอะไรเหลือเลย ติดตัว ชื่อเสียง เงินทอง connection คุณไม่สามารถสร้างประโยชน์ให้ใครได้อีกแล้ว สุดท้าย เหลือคนคุยกับคุณกี่คน และเนี่ย และผมว่าคุณนึกออกว่าคนคนนั้นเป็นใครบ้าง แล้วคุณก็ จะได้รู้แล้วครับว่าเออจากนี้ไปจริงๆแล้วฉันควรจะเอาเวลาไปใส่ใจใคร คนที่คบฉันเพราะผลประโยชน์ หรือคบฉันเพราะ ฉันเป็นฉัน your worth ลองคำนวณกันเล่นๆดูนะครับว่า your worth ของคุณเท่าไหร่ แชร์กันหน่อยก็ได้ครับ แล้วไปเจอกันคราวหน้านะ โชคดีครับ สวัสดีครับ